อ้ายเษมครับ
ว่า
มีแก๊สบ่
ผู้ใดถาม
แม่ถาม
แม่อยากได้ Honda Jazz มาหาอ้ายเษมถูกแล้ว นี่ Honda Jazz วันนี้แพ็คคู่ด้วยของหายาก เป็น New Jazz GK ตัว RS กับตัวธรรมดา ผ่อนเดือนละ 7,000 ตลอดสัญญา ขายให้คุณแม่ถูกๆ ของหายาก ไปที่ไหนไม่มีรถ มาหาอ้ายเษม ได้รถแน่นอน เพราะอ้ายเษมขาย Honda Jazz เยอะที่สุดในประเทศไทย โอเคปะ
โอเคครับ
เออ มาเลย ฟรีดาวน์ให้ผ่อนแค่ 7,000 อยากได้แม็กใหม่ยางใหม่ อ้ายเษมจัดให้นะ เออ เลือกเลยนะ ฟรีดาวน์แถมมอเตอร์ไซค์เวฟ 110 ไอ ป้ายแดงหนึ่งคัน สุดไหม
สุดจัด
เออ บอกแม่มาเอาเลยนะ ให้ฟรีดาวน์ เอาล็อก รถล็อกนะ อยากได้แม็กเดี๋ยวใส่แม็กให้อีก น้ำมันเติมให้เต็มถัง น้ำมันเครื่องกรองเครื่องของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้นะ นี่เห็นบ่ มักตัวใด ตัว S หรือตัว RS มักแบบแต่งหรือแบบบ่แต่ง ถามคุณแม่นะ ให้คุณแม่มาหาเลย อ้ายเษมเลยนะ ไปบ่อนอื่นเซ็นสัญญาผ่านบ่มีรถ มาหาอ้ายเษม เซ็นสัญญาผ่าน ต้องได้รถแท้แน่นอน เพราะอ้ายเษมคนจริงนะ มีให้นะ ของมันต้องมี รุ่นนี้ทำไมหายาก อยากรู้ไหม
อยากรู้
ป้ายแดงเขาเลิกผลิต มือสองหายาก เขาทำไมไม่ซื้อมาขาย เพราะอะไรรู้ไหม
อยากรู้
เพราะว่ากำไรมันน้อย เขาก็เลยไม่เอามาขาย แต่อ้ายเษมมีให้นะ มาหาอ้ายเษม ถามอ้ายเษม อ้ายเษมต้องจัดให้ มีทุกคน โอเคไหม
อ้ายเษมครับ
ว่า
แม่ผมถามเอาแก๊สครับ แก๊ส
แก๊ส
บ่แม่นแจ๊สครับ
เอาอะไรกันแน่
แก๊ส
แก๊ส
แก๊ส แก๊สหุยเฮ็ดกับข้าวนะอ้าย
อ๋อ แก๊สเบิด
แก๊สเบิด บ่ได้อยากเบิ่งรถ ถามว่าอ้ายมีแก๊สขายบ่
ช่องกูขายรถ มึงก็เบ้ย ใกล้กูว่าจะบักโดน ช่องกูก็บอกกูขายรถยนต์มือสอง
ข่อยก็ถามแต่โดนแล้วว่ามีแก๊สบ่ แก๊สบ่ ข่อยก็เห็นเจ้ารีวิวให้ข่อยเบิ่ง
มึงบ่ไปติดต่อหน้าปากซอยมึงพู้น ร้านขายแก๊ส ไปเติมแก๊ส
เอาบ่
อันนี้กูขายฮอนด้าแจ๊ส โอ้ย ภาคเงียงเอ้ย เออ เอาบ่รถ
สรุปมีบ่แก๊ส
ฮะ
แก๊ส
พุ่น มึงไปถามหมุน <laughs> ญาติพี่น้องมึงหน้าปากซอยพุ่น
โอ้ย รถ
อีขายฮอนด้าแจ๊ส
ข่อยยังบ่ทันมีตังค์หรอกอ้าย เอาแก๊สแต่แม่นแก๊สเฮ็ดกับข้าวก่อน ให้มีกับข้าวกินมื้อนี้ก่อนอ้ายเอ้ย
โอ้ย เดี๋ยวแก๊สเดี๋ยวจะส่งไปให้ โทรไปหาแม่ยายศรีแล้วไปเติมให้ มึงอะจะเอาบ่ฮอนด้าแจ๊ส กูมีนี่สองสามคันนี่
เอาก็ได้
เออ <laughs> บางใดวันนี้มาหาอ้ายเษม เออ
แล้วแก๊สมีบ่
แก๊สยังอีก
แก๊ส แก๊ส แก๊สเฮ็ดกับข้าว
บ่มี อยู่นี่บ่มี
บ่มีนะ
ขายรถ เออ
โอ้
Honda Jazz GK ตัว RS ตัวพิเศษ ตัวธรรมดามีเบิด ให้ผ่อน 7,000 นะ เอาไปเลย สรุปเอาเปล่า
เอาก็ได้
เออ เอาแต่ผ่อน 7,000 นะ เพื่อพี่น้อง ไปบ่อื่นบ่มีรถมาหาไอ้เสม มีรถแน่นอน
ถ้าบ่มีแก๊สล่ะ
ฮะ
บ่มีแก๊ส
บ่มีแก๊ส
ครับ
บ่มีเฮ็ดกับข้าวบ่ได้แล้วแม่มึง
ครับ
เออ
ก่อยสิได้กินกับข้าวบ่มื้อนี้
ไปหากินร้านอาหารเอาแล้ว
เออ
เออ นี่บ่มีแก๊สบ่เป็นหยัง ไอ้เสมลืมบอก
อิหยังอ้าย
มาซื้อรถกับอ้ายนี่แหละ
ทำไม
ซื้อคันนี้ไปเติมแก๊ส
เติมแก๊สทำไมอ่ะ
เอาก็เอารถ ซื้อรถพาแม่งไปเติมแก๊สหน้าปากซอย
โอ้ เออ วิธีแก้ปัญหาสุดยอด
เออ สุดยอดไหม
สุดยอด
เออ ไอ้เสมนี่แก้ไขได้ทุกปัญหา
เอ้ย เสมนี่สุดยอด
เออ มึงนี่ <laughs> สุดยอดไหม
สุดยอด
ให้ฟรีดาวน์ เดี๋ยวนี่ ถ้าไม่อยากขี่คันนี้เดี๋ยวให้อีกคันหนึ่ง
ให้คันไหน
แถมมอเตอร์ไซค์เวฟ 110 ไอ ป้ายแดงขี่ไปเติมแก๊สหน้าบ้าน
โอ้โห โคตรสุด
แต่ว่าซื้อฮอนด้าแจ๊สกับอ้ายก่อน โอเคไหม
ได้ เดี๋ยวข่อยไปบอกแม่ข่อย ไปเติมแก๊สก่อน
<laughs> เออ บอกมาแล้วมาซื้อรถก่อนเถอะ <laughs> เอาฝากกดไลค์กดแชร์นะ ต่างจังหวัดซื้อได้ บริการทำสัญญาถึงที่ ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้าน เหนืออีสานกลางใต้ ไอ้เสมรถซิ่งจัดให้ พิมพ์คำว่า
โคตรสุด โคตรสุด โคตรสุด
ไอ้เสมของแท้ ไอ้เสมคนจริง ไอ้เสมจัดให้ ไอ้เสมส่งฟรี ฮอดหน้าบ้าน แก๊สไม่มี มีแต่แจ๊ส โอเคไหม
โอเคครับ
แจ๋ว